สวัสดีค่ะ พบกับ IMCTNEWS Podcast ประจำวันที่ สอง กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กับดิฉันสรัญธรแก้วเวียงชัยค่ะ วันนี้เริ่มกันที่โจไบเดนอาจถอนตัวในการลงเลือกตั้งประธานาธิบดีในอีกสองสัปดาห์ข้างหน้า เพราะว่าประธานาธิบดีโจไบเดนแห่งสหรัฐอเมริกาอาจถูกบีบให้ก้าวลงจากการเป็นตัวแทนพรรคเดโมแครตเพื่อลงเลือกตั้งประธานาธิบดีในภายในสองสัปดาห์ข้างหน้าค่ะ หลังผลงานการดีเบตทุกฝ่ายยอมรับว่าเป็นหายนะในการดีเบตกับโดนัลด์ทรัมป์ เองเอลรัสมุสเซนซึ่งเป็นนักวิจารณ์ทางการเมืองระบุว่าเขาคิดว่าเราจะได้เห็นบางสิ่งบางอย่างในอีกสองสัปดาห์ข้างหน้าแต่ต้องเป็นทางเลือกของประธานาธิบดีและเขาต้องเลือกที่จะถอยห่างจากการหาเสียงแต่ไบเดนเป็นคนดื้อรั้นและชอบโต้แย้งบ่อยครั้งค่ะผลงานของไบเดนในการดีเบตนาน เก้าสิบ นาทีของ ซี เอ็น เอ็น ในแอตแลนตารัฐจอร์เจียเมื่อคืนวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนที่ผ่านมาค่อนข้างที่จะไม่ดีค่ะเนื่องจากภาวะสมองเสื่อมทำให้มีปัญหาเรื่องการสื่อสารที่เชื่อมโยงนับตั้งแต่นั้นมาสื่อองค์กรชั้นนำต่างนำเสนอเรื่องราวที่บ่งบอกว่าไบเดนจะลาออกจากตำแหน่งเร็วๆนี้และสำรวจว่าใครจะเป็นผู้สืบทอดตำแหน่งจากเขาในที่สุดนักข่าวสายอนุรักษ์นิยมชาวอเมริกันทักเกอร์คาร์ลสันระบุว่านอกจากนี้อดีตประธานาธิบดีบารักโอบามาได้บอกกับพรรคเดโมแครตว่าโจไบเดนไม่มีโอกาสได้รับชัยชนะในการเลือกตั้งหลังจากการดีเบตคาร์ลสันบอกว่าโอบามาไม่มีความจริงใจต่อไบเดนที่เป็นรองประธานาธิบดีสมัยที่โอบามาดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีค่ะ ยังอยู่กันที่สหรัฐอเมริกาแต่ว่าไปกันที่ฐานทัพสหรัฐและเจ้าหน้าที่อเมริกันที่ประจำอยู่ในยุโรปเข้าสู่การระวังภัยขั้นสูงหลังรายงานข่าวกรองชิ้นใหม่เตือนถึงโอกาสที่จะเกิดการโจมตีโดยกลุ่มก่อการร้ายในช่วงนี้ค่ะเจ้าหน้าที่กระทรวงกลาโหมสหรัฐรายหนึ่งยืนยันกับ วี โอ เอ ว่าฐานทัพทุกแห่งภายใต้กองบัญชาการภูมิภาคยุโรปของสหรัฐหรือว่า อี ยู คอม ได้ประกาศยกระดับการเตือนภัยขึ้นสู่ระดับที่มีชื่อว่า Force Protection Condition Charlie ซึ่งหมายถึงโอกาสของภัยจากการถูกโจมตีแต่เจ้าหน้าที่รายดังกล่าวไม่ได้ให้รายละเอียดเกี่ยวกับเนื้อหาของคำเตือนในข่าวกรองชิ้นดังกล่าวขณะที่เจ้าหน้าที่ด้านการต่อต้านการก่อการร้ายจากหลายประเทศได้ออกมาเตือนก่อนหน้านี้เกี่ยวกับภัยคุกคามที่เพิ่มสูงขึ้นหนึ่งในพื้นที่ที่มีข่าวว่าอาจตกเป็นเป้าการโจมตีก็คือกรุงปารีสซึ่งเป็นเจ้าภาพการจัดการแข่งขันโอลิมปิกในปีนี้ แถลงการของ อี ยู คอม ที่เผยแพร่ออกมาระบุค่ะว่าการยกระดับการระวังภัยของเราไม่ได้สืบเนื่องมาจากภัยคุกคามเพียงหนึ่งเดียวแต่เป็นเพราะความกังวลเกี่ยวกับปัจจัยหลายอย่างเช่นการรวมตัวในที่สาธารณะของผู้คนที่ดำเนินอยู่และจะเกิดขึ้นรวมถึงการแข่งขันฟุตบอลยูโรและการแข่งขันโอลิมปิกรวมถึงการเพิ่มขึ้นของภัยการโจมตีโดยกลุ่มบุคคลที่มีส่วนร่วมในการทำอันตรายต่อเป้าหมายที่ไม่ใช่ทหารในยุโรปด้วย อี ยู คอม ยังแนะนำให้บุคลากรของกองบัญชาการภาคพื้นยุโรปให้คอยระวังภัยอยู่ตลอดเวลาและรายงานสิ่งผิดปกติต่างๆรวมถึงคอยดูประกาศคำเตือนทั้งหลายของกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐรวมถึงนำเดินมาตรการบรรเทาความเสี่ยงสำหรับบุคลากรอย่างรอบคอบด้วยเจ้าหน้าที่ของกระทรวงกลาโหมสหรัฐเปิดเผยว่าขณะเดียวกันกองทัพสหรัฐก็ดำเนินมาตรการพิเศษต่างๆเพื่อให้กำลังทหารของสหรัฐตื่นตัวอยู่ตลอดทั้งระหว่างการดำเนินกิจกรรมทางการและส่วนตัวค่ะ ต่อกันที่เงินบาทไทยกันบ้างว่าทำไมเงินบาทไทยจึงเป็นสกุลเงินที่มีคนใช้มากติดอันดับท็อป สิบ นะคะรู้หรือไม่ว่าเงินบาทที่เราจ่ายกันอยู่ในทุกวันนี้เนี่ยเป็นหนึ่งในสกุลเงินที่มีคนใช้งานมากถึงอันดับสิบของโลกมีการพูดถึงข้อมูลจากหน่วยงาน สวิฟต์ ซึ่งเป็นสมาคมที่อยู่เบื้องหลังการทำธุรกรรมข้ามประเทศของธนาคารแทบจะทั่วโลกค่ะทำให้เห็นว่าในเดือนมีนาคมที่ผ่านมาเงินบาทไทยที่ถูกใช้จ่ายอยู่ระหว่างประเทศคิดเป็นร้อยละ หนึ่งจุดศูนย์เจ็ด ของมูลค่าการทำธุรกรรมระหว่างประเทศทั้งหมด ส่วนเหตุผลหลักๆที่ทำให้เงินบาทไทยเป็นที่ใช้งานมากขนาดนี้มีสามข้อด้วยกันข้อแรกคือเงินบาทมีความต้องการอยู่เรื่อยๆอย่างเศรษฐกิจไทยเองก็มีมูลค่าการค้าระหว่างประเทศคิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อยสามสิบสี่ของ จี ดี พี ประเทศทีเดียวค่ะเพราะไทยเป็นหนึ่งในประเทศที่ผลิตสินค้าส่งออกหลายอย่างทั่วโลกภาคอุตสาหกรรมหลักของไทยก็คือภาคการท่องเที่ยวก็ต้องอาศัยนักท่องเที่ยวต่างชาติจากประเทศต่างๆทำให้เงินบาทไทยมีความต้องการที่จะถูกใช้อยู่ตลอดนั่นเองล่ะค่ะสองคือเศรษฐกิจไทยมีเสถียรภาพแม้ปัจจุบันเศรษฐกิจของไทยจะเติบโตอย่างเชื่องช้าแต่เรื่องเสถียรภาพบ้านเราถือว่ายังค่อนข้างแข็งแกร่งเริ่มจากเสถียรภาพภายนอกธนาคารแห่งประเทศไทยได้รับบทเรียนจากวิกฤตต้มยำกุ้งก็มีการระดมเงินทุนสำรองระหว่างประเทศเอาไว้ค่อนข้างมากมาโดยตลอดล่ะค่ะในบ้านเรามีมากถึง เก้าจุดสองแปด ล้านล้านบาทสำหรับเงินสำรองระหว่างประเทศคิดเป็นอันดับที่สิบหกของโลกทีเดียวล่ะค่ะนอกจากนี้ประเทศไทยก็ไม่ได้มีเหตุการณ์ใหญ่ๆที่จะมาทำให้เศรษฐกิจของประเทศเกิดวิกฤตเหมือนอย่างเช่นที่ผ่านมา รวมถึงต่างจากเพื่อนบ้านอย่างเมียนมาที่มีสงครามกลางเมืองยืดเยื้อจนเศรษฐกิจประเทศเสียหายพูดถึงเพื่อนบ้านแล้วเพื่อนบ้านของไทยไว้ใจเงินบาททีเดียวล่ะค่ะถ้าใครเคยไปเที่ยวประเทศเพื่อนบ้านรอบๆเราไม่ว่าจะเป็นลาวเมียนมากัมพูชาหรือแม้แต่บางเมืองของเวียดนามจะเห็นว่าหลายๆร้านก็ยินดีที่จะรับเงินบาทไทยค่ะส่วนเพื่อนบ้านที่นิยมใช้เงินบาทของไทยเรามากที่สุดก็คือเมียนมาลาวฟิลิปปินส์กัมพูชาและมาเลเซียตามลำดับค่ะ ต่อกันที่พันธบัตรสหรัฐอเมริกากันบ้าง เจ็ดจุดสาม ล้านล้านดอลลาร์ที่มีอยู่ทั่วโลกในขณะนี้ใครถือครองพันธบัตรดังกล่าวมากที่สุด มีรายงานออกมาจากข้อมูลกระทรวงการคลังสหรัฐค่ะสำหรับปี สองพันยี่สิบสอง ทำให้เห็นว่านักลงทุนต่างชาติยังคงเป็นแหล่งเงินทุนสำคัญในตลาดพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐถือครองมูลค่ารวมสูงถึง เจ็ดจุดสาม ล้านล้านดอลลาร์ทีเดียวสำหรับข้อมูลก็คือญี่ปุ่นถือครองมากที่สุดสำหรับข้อมูลเดือนธันวาคมปี สองพันยี่สิบสอง นะคะอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่ง ล้านล้านดอลลาร์ทีเดียวล่ะค่ะสำหรับไทยมีข้อมูลระบุว่าถือครองพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐณเดือนธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หรือว่าปี สองพันยี่สิบสอง อยู่ที่ สี่หมื่นหกพัน ล้านดอลลาร์ซึ่งอยู่ในกลุ่มประเทศอาเซียนที่ลงทุนในพันธบัตรสหรัฐสูงสุดแต่ยังเป็นรองสิงคโปร์ค่ะสิงคโปร์ถือครองพันธบัตรสหรัฐเอาไว้อยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ล้านดอลลาร์ทีเดียวส่วนประเทศไทยเรามีการพูดถึงเรื่องนี้อยู่ที่ สี่หมื่นหกพัน ล้านดอลลาร์เป็นรองฟิลิปปินส์นะคะส่วนประเทศอื่นๆถือครองพันธบัตรสหรัฐรวมๆกันแล้วอยู่ที่ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน ล้านดอลลาร์ทีเดียวล่ะค่ะตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด เป็นต้นมาการถือครองหนี้สหรัฐก็คือพันธบัตรสหรัฐของจีนลดลงร้อยละสามสิบหรือประมาณ สองแสนห้าหมื่นหกพัน ล้านดอลลาร์ทีเดียวล่ะค่ะ ปิดท้ายกันที่ฮังการีกับวิกเตอร์ออร์บันนายกรัฐมนตรีฮังการีค่ะระบุว่าผู้บริหารของสหภาพยุโรปกำลังผลักดันไปสู่การทำสงครามกับรัสเซียขณะเดียวกันก็ละเลยผลประโยชน์ของประชาชนยุโรปด้วยในบทความที่ตีพิมพ์ในหนังสือพิมพ์ แมกเยอร์ เนมแซต เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา ออร์บันเตือนว่าสหภาพยุโรปกำลังเผชิญกับวิกฤตต่างๆหลายอย่างรวมถึงความท้าทายทางเศรษฐกิจและภัยคุกคามที่เพิ่มมากขึ้นของการก่อการร้ายที่แย่กว่านั้นคือระบบราชการในบรัสเซลส์ซึ่งอยู่ในภาวะฟองสบู่ได้ทำการตัดสินใจทางการเมืองที่ไม่ดีหลายครั้งในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมานายกรัฐมนตรีฮังการีระบุค่ะนอกจากนี้ยุโรปก็กำลังถูกลากเข้าสู่สงครามมากขึ้นเรื่อยๆโดยไม่มีอะไรจะได้มีแต่จะเสียทุกอย่าง นายกรัฐมนตรีฮังการีแสดงความคิดเห็นไม่นานหลังจากที่ผู้นำสหภาพยุโรปเสนอชื่อเออร์ซูลา ฟอนเดอร์เลเยนให้ดำรงตำแหน่งประธานคณะกรรมาธิการยุโรปสมัยที่สามในเวลาเดียวกันคาจาคาลาสนายกรัฐมนตรีเอสโตเนียก็ได้รับการเสนอชื่อให้ดำรงตำแหน่งทูตชั้นนำของกลุ่มแทนโจเซฟบอเรลคาลาสเป็นที่รู้จักจากนโยบายต่างประเทศที่ดุดันและเป็นหนึ่งในตัวแทนคนสำคัญในการสนับสนุนมาตรการคว่ำบาตรรัสเซียที่เข้มงวดยิ่งขึ้นและการส่งอาวุธไปยังยูเครนมากขึ้นนอกจากนี้ก็ยังเป็นผู้สนับสนุนการใช้ทรัพย์สินของรัสเซียที่ถูกแช่แข็งเพื่อช่วยเหลือยูเครนด้วยค่ะ ทั้งหมดนี้คือ IMCTNEWS Podcast กับ ห้า ข่าวเด่นประจำวันที่เสิร์ฟถึงคุณ ดิฉันสรัญธรแก้วเวียงชัย รายงานค่ะ